อ่ะ เสียบกุญแจ นั่นละเท้า เออ นี่เด้อ บัดนี้นี่เกียร์เด้อ นี่เกียร์
เออ
เออ นี่เกียร์ แล้วก็นี่อันแรกนี่
เออ
เออ ฝั่งซ้ายนี่ อันคลัตช์
ไปคลัตช์
เออ เออ คลัตช์แล้วก็เบรกอันกลาง
อันกลางเบรก
เออ แล้วก็อันขอบพุ้นคันเร่ง
คันเร่ง
เออ
เออ
สตาร์ทกุญแจ บิดสุด แม่นบ่ล่ะ
บิดแล้ว
เออ บิดกันนะ
บิดแล้ว
เออ เป็นแล้ว
เออ
นี่แหละ
เออ
บัดนี้เหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์
เออ เหยียบคลัตช์
เออ
เหยียบคลัตช์สุด
สุดแล้ว
สุดแล้วเข้าเกียร์เกียร์หนึ่งทั้งพี่
เข้าเกียร์
สุด ดันขึ้น
ดันขึ้น
เออ
ดันขึ้นอีก
ดันขึ้น
ดันแล้ว
กูบอกว่าเหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์แหม เหยียบตัวนี้ เหยียบจ้องจำจำ
เหยียบแล้ว
เออ บัดนี้เข้าเกียร์
เข้าเกียร์
เข้าเกียร์ โอ้ย เป็นเสียงบอกเข้าเกียร์
เข้าแล้วได้ล่ะ
มันว่าเหยียบคลัตช์ แล้วมันโยกแรงๆอยู่นี่ โอ้ย ชั่วมันนี่ยังสหัสต่อ